เน็ตก็ไม่ทักเพื่อนเลยอ่ะ
หน้าบูดก็คือหน้าบูดผสมอืด
เออบูดไปส่ง
อย่างนี้ก็เลยอืดนั่นเอง
ฮะ ไม่ใช่เนาะอันนี้สวย
อ๋อ
สวยเลือกได้อ่ะเออ
อ๋อแต่ไม่เลือกดีกว่านะคะโอเคข้าม
ฮะ ไม่เลือกดีกว่าอยู่คนเดียวเหรอ อ่ะเขาบอกว่านี่แหละทำตัวให้เป็นผู้หญิงที่มีอารมณ์ขันเข้าไว้ผู้ชาย
เออ ค่ะ อืม
ก็แบบเอ้ยผู้หญิงอารมณ์ขันมองโลกในแง่ดีอะไรอย่างงี้ก็แบบอยากมีคนอยู่ใกล้อะไรอย่างงี้
ตลกไง เฮ้ยเธอวันนี้ วันนี้อยากกินอยากกินฟูจิไปเลี้ยงหน่อยอะไรอย่างนี้
เอาเหรอตลกเอออันนี้ตลก
ก็ตลกเขา ตลกบริโภค
ตลก
ตลกบริโภค
บริโภค
นะคะบริโภคฟรีเออ
บริโภคของเขา เงินในกระเป๋าเขาเอออันนี้น่าจะเป็นบ่อย
อันนี้ไม่ได้นะคะ นี่ต้องครบเนี่ยเนี่ยต้องเป็นทุกข้อแน่ๆเลยอ่ะ
อ่ะต่อไปบ้างเขาบอกว่าพูดจาไพเราะเออไม่แต่ว่าไพเราะในที่นี้ไม่ได้แบบว่าคะขาตลอดเวลานะ
ค่ะ อื ม อ๋อคือไม่ต้องพูดหยาบคาย
แค่แบบพูดมีหางเสียงบ้างใช่ไม่พูดหยาบคายอะไรประมาณ
จ้าจ้าอะไรอย่างนี้ก็ได้อืม
จ้า ค่ะเอออาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้แบบจนน่าเบื่อจนเกินไปอ่ะไม่ได้เยอะแยะจนเกินไป
อ่า อืมเพราะแบบเพราะว่าสำเนียงเราเวลาการพูดคนเราดูรู้อยู่แล้วไงว่าเราเป็นคนแบบไหนคือถ้าคนพู่ดหวานๆมันก็จะแบบแค่พูดเออแค่เนี้ยมันก็ดูแบบหวานแล้วอะ
อืม ใช
เออแต่บางคนแบบเสียงเข้มเข้มดุดุผู้หญิงไงบางคนห้าวๆเอออย่างเงี้ยมันก็ดูแบบ
เออ เออ มันมันก็ดูเป็นอีก
เออดูอีกลุคนึงไปเลยอะเออ
อีกเหมือนอีกความหมายหนึ่งไปเลยอ่ะเออประมาณนี้อืม
ประมาณนี้
อ่ะต่อไปค่ะมีเหตุผล
ค่ะ
ทำตัวให้มีเหตุผลบ้างฟังเหืตุผลคนอื่นเขาบ้าง
อ ม เอาวันนี้แบบผู้ชายบอกเอ้ยฉันขอขอไปกินเลี้ยงกับเพื่อนหน่อยนะเออ
เออก็ฟังเหตุผลเขาบ้างนะว่าเออเขามีเหตุผลยังไงอะไรยังไงเออถ้าทุกวันเสมอไปก็ไม่ไหวแต่ถ้านานๆครั้งหนึ่งก็เออได้
นานๆทีได้ไปอะไรอย่างนี้อืม ขอทุกคืนเลยวันเกิดเพื่อนนะขอวันเกิดเพื่อนนะ
แล้วก็จะมีก็จะมีคำนี้มา
นี่เพื่อนเกิดทุกวันเลยเหรอ
ในใน <laughs> ทุกวันเลยเหรอเอออะไรอย่างงี้เซ็นเซอร์ตัวเองเออ
เซ็นเซอร์ตัวเองมีระบบเซ็นเซอร์ในตัวเองเออ
พี่คนสวิตเชอร์ไม่ต้องไม่ต้องเซ็นเซอร์ให้
เออใช่จ้ะ
ในคอ <laughs> อ่ะต่อไปเขาบอกว่า
ค่ะ
ฟังฟังฟังแล้วก็ฟัง หัดรับฟังคนอื่นบ้างฟังสุดที่รักของเราบ้าง
อืม แต่ต้องฟังหูไว้หูนะคะก็คืออย่าไปเชื่อทั้งหมดที่เขาพูดนะ
ไม่ ฟังในที่นี้หมายถึงว่า
อืม
เขาบางทีเนี่ยเราฟังเขาบ้างบางทีเขาแบบไปทำงานข้างนอกมาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่จะมาเล่าให้เราฟังบ้างถึงว่าเรื่องนั้นมันจะไม่น่าสนใจไร้สาระแต่เราก็ฟังบ้างเผื่อว่าเขาเล่ามาแล้ว
อ๋อ อ๋อเป็นฝ่ายเป็นผู้ฟังที่ดีป่ะอืม
เออเราเราเราเขาเล่ามาแล้วเขาอาจจะสบายใจอะไรประมาณนี้เขาอยากเล่าให้เราฟังอยากระบายอะไรประมาณนี้เราก็ฟังฟังฟังเออที่ฟังก็ประมาณนี้
ค่ะ อืม อืม อืมก็ได้ ค่ะ
อืมก็ต่อมาวันๆทำอะไรจ๊ะเออ
วันวันทำอะไรจ๊ะเกิดมาขนาดนี้
แนททำอะไร
วันวันก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็กินกินเสร็จแล้วก็นอนนะคะนอนเสร็จแล้วก็ดูทีวีดูหนัง
ที่หมายถึงว่าวันวันทำอะไรเนี่ยเขาบอกว่าให้ห่วงใยดูแลกันบ้างถามบ้างว่าเออไปข้างนอกเป็นอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างเจอคนอื่น
อ๋อ ก็คือวันวันทำอะไรบ้างดูแลคนที่คุณรักหรือยังใช่ไหม
อืมกินข้าวหรือยังทำงานเหนื่อยไหม
แหมก็พูดไม่จบอืม
เออประมาณนี้วันวันทำอะไรจ๊ะไม่ใช่แบบนอนเล่นเกมกดโทรศัพท์เออ
ทำแต่เรื่องของตัวเองอะไรอย่างนี้เออต้องแบบว่าดูแลคนอื่นด้วยนั่นเองนะคะใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นนะ
ใช่ ประมาณนั้น
อืม
เนาะ
ค่ะ
ต่อมา เขาบอกว่าอย่าหักศอกตอนกลับอืม
อย่าหักศอกตอนกลับ
เหมือนว่าเวลามีปัญหากันเนี่ย
เจ็บไหมนะ
ฮะก็ลองหักสิ
<laughs> อ๋อไม่ใช่ หักศอกตอนกลับหมายความว่าไงอธิบายหน่อย
ประมาณว่าเออเวลามีปัญหากันเนี่ยเราไม่พูดเชื่อเฉือนน้ำใจกันอะไรประมาณนี้ไม่ใช้คำพูดที่แรงๆ
ค่ะ อืม อ๋ออย่าพูดแบบขวานผ่าซากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอยู่ดี
อืมไม่ใช่คำพูดที่มันแรงๆอ่ะคือเอ่อ
ๆเขาเรียกว่าอะไรพูดหักศอกหักหน้ามากกว่าประมาณนั้น
พูดดีๆอืมประมาณนั้นเออ
อืมมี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 ข้อต่อไปไหม
ไม่มีนี่แหละเขาบอกว่าสิบข้อนี้แหละที่จะทำให้เราเนี่ยสวยมาจากภายในและก็ภายนอกโอ
อืม อ๋อเป็น้เคล็ดลับด
หลายๆข้อเนี่ยที่นำพูดถึงไปเนี่ยบางทีคุณผู้ชมเนี่ยอาจเป็นอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่มีบางข้อก็ลองเอาไปเพิ่มไปเติมในความรักของเราเนาะ
ีๆค่ะ อืม อ่าเพื่อว่าจะได้แบบความรักจะได้ดูสมบูรณ์แบบเนาะอะไรที่ปรับก็เปลี่ยนแบบว่าอะไรที่ไม่ดีก็ปรับเปลี่ยนดู
เออ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยไม่ต้องให้มันเกินลุคของเราไปให้เราเป็นตัวเราเองนี่แหละแต่เปลี่ยนข้อเสียในบางอย่างของเราเนาะเพื่อที่รักมันจะได้ยืดยาวไปกว่านี้อืม
ใช่ ค่ะ อืม อืม ค่ะ เอาละค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะช่วง special ดาราเราจะมีธุรกิจของดาราคนไหนมาฝากกันอีกนั้นติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
กระหน่ำซัมเมอร์ บี วัน นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ
พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ พริตตี้รุ่นใหม่ใช้ บี วัน ค่ะ
ด่วนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายเดี๋ยวนี้ จัดใหญ่ให้รวยกันไปเลย ซื้อหนึ่งลังแถม บี วัน มูลค่า สองแสนแปดหมื่น บาท ซื้อสามลังแถม บี วัน มูลค่า เก้าแสนสี่หมื่น บาท ซื้อห้าลังแถม บี วัน มูลค่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ซื้อสิบห้าลังแถม บี วัน มูลค่า หกล้านหนึ่งแสนบาท ซื้อสามสิบลังแถม บี วัน มูลค่า สิบสามล้านบาท ซื้อห้าสิบลังแถม บี วัน มูลค่า ยี่สิบสอง ล้านบาท แถมงบโฆษณาทีวี วิทยุชุมชนเพื่อส่งเสริมการขายอีกเพียบ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะกับช่วง Special ดารานั่นเอง
ค่ะ อ่า
แน่นอนว่าช่วงสุดท้ายนี้เราก็ต้องมีธุรกิจของดารามาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยเนาะ
ใช่แล้วเหมือนเดิมวันนี้ก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจอีก
อืม อีกธุรกิจหนึ่งเออ
อีกธุรกิจหนึ่งเออนั่นเองนะคะก็คือ ดาราใช่ไหมผู้หญิงสาวสวยก็คือต้องเป็นของคู่กันที่เขาจะเปิด
อืม
ธุรกิจเสื้อผ้า
อ่า
เออความสวยความงามอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับสาวคนนี้ก็เหมือนกันอ่ะคุณพิมซาซ่า
อืมเขาก็หันมาเปิดธุรกิจแล้วเนาะใช่รู้จักสาวสวยของเรานั่นเอง
รู้จักใช่ไหมสำหรับ พิมซาซ่าพอหรือพอใจในเรื่องเป็นต่อนั่นเองนะคะ
เนาะแต่ว่าไปเดี๋ยวนี้ธุรดาราเนี่ยหันมาเปิดธุรกิจกันเยอะแล้วนะเนี่ยเออเพราะว่างานในวงการบันเทิงเนี่ย
ค่ะ เยอะมากอย่างที่เราเคยพูดกันเนาะ
งานในวงการบันเทิงเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่แน่นอนเนาะอืมมันก็ต้องใช้
ใช่บางคนอยู่ในช่วงขาขึ้นก็ขึ้นพุ่งๆนะคะ
เออ พุ่ง พุ่งขึ้นไปเนาะดังกันแบบ
เออแต่บางคน ก็มีงานแต่ว่าคือไม่ได้มีงานตลอดไงก็มีงานบ้าง
ฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียว
ฉะนั้นก็ควรจะผันตัวมาทำธุรกิจ
ใช่แต่เราก็ เขาก็แบบว่าหันมาหาอาชีพเสริมเพราะว่ามาสร้างรายได้ให้อีกทางหนึ่งไง
อืม ใช
เอ่อ
อืมก็เป็นวิธีที่แบบว่าดาราเนาะเขานิยมทำกันแล้วเราก็เหมือนเป็นแฟนคลับด้วยปะมันก็เลยแบบว่าเข้าทางเลยไงเออว่าแบบว่า
อืม เนาะ
มันเป็นการโปรโมทอีกทางหนึ่งนั่นเอง่เออที่จะช่วยให้คนมาซื้อสินค้า
ใช แล้วเขาขายความเป็นตัวเขาได้ด้วยไงเออ
ใช่เหมือนเขาโปรโมทจากตัวเขาเองสมมุติเสื้อผ้าใช่ไหมคะเขาก็จะใส่
ใช่ เขาก็เป็นแบบไปด้วยเออ
ใช่ใส่แบบเสื้อผ้าของเขาเออมันก็ดูแบบว่าเหมือนจะทำให้ธุรกิจแบบว่าดีๆยิ่งขึ้นไป
รุ่งเรืองยิ่งขึ้นเนาะ
ใช่แล้วนะคะสำหรับคุณพิมพ์ซาซ่านะคะก็ได้เปิดธุรกิจที่ชื่อว่าเชมิสบายพิมนะคะก็คือเป็นดารานักร้องเรียกว่าเป็นดารานักร้องสุดน่ารักนะสมัยเมื่อก่อนที่เราชอบฟังเพลงกันวงซาซ่าใช่ไหมอ่าเกิดทันเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืมน่ารัก ฮะ
ทันใหญ่เลยแหละ
ไม่ทัน
นั่นเองนะคะก็คือหรือที่คุณเชื่อกันดีในคุณพอใจใช่ไหมจากเรื่องเป็นต่ออ่าเขาบอกว่าหันมาเพิ่มเงินในกระเป๋านะคะด้วยการขายเสื้อผ้าที่ดูแล้วแปลกแล้วก็แบบว่าดีไซน์เก๋ไม่เหมือนใครด้วยอ่าก็คือแบรนด์นี้นะคะใช้ชื่อว่า
ค่ะ อืม
Chamis by Pim นะคะแค่ชื่อก็แบบจำได้ง่ายๆแล้วใช่ไหมครั้งแรก Chamis
ค่ะ
Chamis by Pim อ่าเพราะว่าเขาแฝงความน่ารักนะคะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าแบบว่าชื่อดู Chamis น่ารักใช่ไหม
อืม
อ่าก็ต้องมีแบบว่ามีความน่ารักเกี่ยวกับแบบพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะแถมเจ้าตัวยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับร้านตัวเองด้วยนะอ่าเขาก็ขายในอินสตาแกรมไงนะอืมเคยเข้าไปดูไหม
ยังยังยังไม่เคยเข้าไปดูของพี่พิมพ์
อืม ใช่ไหมเออแต่อาจจะเป็นเพราะความน่ารักนะคะของคุณพิมพ์เนี่ยเวลาใส่อะไรใช่ไหมก็ดูน่ารักไปหมด
อืม ใช่เขาบุคลิกเขาน่ารักอยู่แล้วเออ
เออเพราะดูรายการหนึ่งน่ารักมากอยากแบบว่าแต่งตัวตามเขาเลยอ่ะ
ดูอย่างที่เขา แสดงเล่นละครอะไรอย่างงี้ก็น่ารักบุคลิกเขาเป็นตัวเองอยู่แล้วไงอืม
ใช่ ใช่แล้วนั่นเองนะคะก็คือจะทำให้ดีไซน์เสื้อผ้าของเธอเนี่ยทำให้แบบว่ายิ่งดูแบบว่าขายได้เข้าไปใหญ่เลยนะคนก็มาติดตามชมนะคะอย่างเยอะเลยทีเดียวทีนี้ยังมีลูกเล่นสำหรับให้คนที่ซื้อไปได้ทำด้วยตัวเองด้วยนะเออก็คือเหมือนเอาโบมาติดได้ที่เสื้อข้างหลังหรือว่าอยากจะติดหมุดทำอะไรอย่างนี้ให้มันดูเก๋ๆอ่ะปกติชุดธรรมดาของเราก็จะเป็นแบบว่าชุด
อืม อืม อืม
โล้นอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราอาจจะเพิ่มความเก๋ด้วยการปักตรงนั้นติดตรงนี้เออ
ค่ะ
แบบว่าทำด้วยตัวเองทำให้ดูเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะ
อืมเพิ่มลูกเล่น อืม
อ่าทีนี้เขาบอกว่าส่วนกระแสเนี่ยตอบรับมาจากใน Instagram เนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ก็คือก็มีคนชื่นชอบอยู่แล้วอ่ะเยอะแยะมากมายนะคะก็แถมยังสั่งซื้อกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะใน
อืม
Instagram อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเนี่ยก็เข้าไปดูได้นะคะก็แวะไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าสไตล์เก๋ๆอากาศไม่ต้องร้อนด้วย เออออกไปข้างนอกก็แบบอากาศร้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้แค่แบบว่าเปิดโทรศัพท์เล่นเปิด
อืม
Instagram นะคะ เข้าไป follow กันได้นะคะที่ แอทพิมมาดาอ่าก็คือ แอท พี ไอ เอ็ม เอ็ม เอ ดี เอ นะคะใน Instagram ได้เลยที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะ อืม
อืมใครสนใจนะก็ลองแวะไปดูนะหรือว่า
นะคะ ค่ะ
เข้าไปดูใน Instagram ของพี่พิมพ์นั่นเองนะคะแต่วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วเนาะแต่ก่อนจะจากกัน่ไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช
บี วัน นั่นเองค่ะที่ทำให้คุณนั้นขาวเนียนสว่างกระจ่างใสค่ะ
ค่ะ และติดตามเราสองคนได้ใหม่นะคะ ทางช่อง ไอ เอ็น ที วี และ ที วี ดี ค่ะ วันนี้แนทแล้วก็นามนะคะ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ